ครับสวัสดีครับพี่น้องสายบุญทุกทุกท่านนะครับที่ เปิดคลิป วิดีโอนี้ดูนะครับวันนี้ ทาง ทีมงานของเราร้านคำเจริญนะครับทีมงานหน้าตาดีทีมสายบุญ มาสองสามคนนะครับวันนี้มีช่างแอดแล้วก็ผมแล้วก็ ท่านมหาวิถีครับวันนี้เราปรับ <coughs> ภูมิทัศน์หน้าวัดครับเห็นไหมครับเมื่อก่อนจะรกร้างมากที่ถ่ายทำให้ดูครับวันนี้ ครับ วันนี้แปลเติร์ดครับ พี่น้อง วันนี้ว่าจะทำสีก็คงจะไม่เสร็จเพราะว่าล้างล้างข้างในยังไม่เสร็จครับเพราะว่าวันนี้จะทำ ล้างคราบสกปรกพวกตะไคร่น้ำแต่ถ้าเสร็จจากประตูโขงแล้วก็ ข้างในนะครับแล้วก็จะมา ล้างกำแพงทางหน้าวัดเนี่ยครับตอนนี้เราตัดหญ้าแล้วครับปรับภูมิทัศน์สวย แปลเติร์ดไม่รู้ว่าพระอาจารย์ท่านจะจำทางเข้าวัดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เซลอาจารย์เล่น <laughs> ครับ วันนี้ท่านมหาวิถีครับขึ้นข้างบนแล้วครับ <laughs> วัยรุ่นใหญ่ <laughs> สายบุญของเรากำลังล้างอัดฉีด โสดหนึ่งพันปีครับสาวๆไม่เคยเหลียวแล <laughs> ว่าจ้องหน้าจ้องตาแต่ทำบุญ <laughs> นะครับ กำลังเข้ามาคอมเมนต์ล้างเลย ตอนนี้คงจะเสร็จก็ด้านในครับด้านในเพราะว่า ถ้าล้างเสร็จแล้วก็ เป็นสิบห้าค่ำหน้านี้เราก็จะลงสีลงสีให้สวยงามเลยลงสีข้างบนก็เป็นอาจจะเป็นสีทองครับสีทองแหละที่ที่พูดคุยกันไว้กับทีมงาน เป็นสีทอง ข้างล่างนี้ก็ดูก่อนว่าจะทำสีอะไร นะครับตอนนี้ช่างแอดนะครับ ไอ้หนุ่มวัยทองโสดหนึ่งพันปีครับกำลัง นี่ครับทำด้ามทำด้ามฉีดน้ำ เพราะว่าข้างบนข้างบนนั้นมันสูงครับขึ้นไม่ได้ อยู่ชั้นล่างใช้ข้อต่อ ฉีดทำความสะอาดนี่ครับ อ่าช่างแอดขอเสียงหน่อยสิ ขอเสียงหน่อยเออไม่เปิดหน้าเปิดตาเพราะว่าวันนี้ยังไม่ล้างหน้า <laughs> ครับ นะครับถ่ายทำให้ดูวันนี้ก็ เอ่อ มีคนใจบุญนะครับถวายเออไม่ใช่ถวาย สนับสนุน เอ็มร้อยมาหนึ่งแผงนะครับในรถปูนที่มาทำถนนนี่ครับรถปูน ปูนผงนะครับ ก็ถามว่ามาทำอะไรกันก็บอกว่าผมมาทำบุญ มา จิตอาสาทำ ไอ้สีประตูโขงแล้วเออเดี๋ยวผมสนับสนุน เอ็มร้อยหนึ่งแพ็คนะครับอ่าก็สาธุสาธุด้วยนะครับที่สนับสนุนทีมงานของเรา เออครับวันนี้ก็จะอ่า อ่า อ่านชื่อท่านที่บริจาค สายบุญที่บริจาคมานะครับก็ ที่จำได้ไม่ได้จดมานะครับ อ่าที่แรกก็อันดับแรกก็เป็นอ่า ร้านบีทูนะครับเสียแมน เสียหล่อนะครับ แห่งผู้ประแข้ง ร้าน หลังคาเหล็กนะครับบริจาคมาสมทบสมทบทุน สร้างกระถางดอกไม้แล้วก็ซื้อสีนะครับเป็นเงินห้าร้อยบาท <coughs> แล้วก็ แม่นิ่มนะครับเจสุหรือแม่นิ่มก็บริจาคมาสองร้อยบาท อันดับสามก็คุณธัญพัฒน์ศรีเสมอนะครับน้องนุชคนสวยนะครับจาก หนองบัวลำพูนะครับจานนุชหรือน้องนุช โอนเข้าบัญชีมา หนึ่งพัน บาทนะครับช่วยพี่ชายทำสงทำสีทำ บูรณะประตูโขงนะครับ อันดับต่อมาก็เป็นท่านปอติ่งนะครับปลัดเทศบาลก็บริจาคมา หนึ่งพัน บาทเช่นกันครับ ต่อมาก็เป็น เสียงวนนะครับเสียงวนเสียงวน วิชัยจักรยาน ส่งอะไร ทั่วราชอาณาจักรครับ อุดรธานี ก็มอบสีมา สองกระป๋องนะครับสีทอง สีทองไอหนึ่งกระป๋องราคาก็ถาม ท่านว่าเท่าไหร่พันแปดร้อยห้าสิบบาทแล้วก็เป็นสีน้ำมันตากุ้งนะครับสี เหลือง สามร้อยกว่าบาทแล้วก็แปรงทาสีนะครับสาธุสาธุขอให้ครอบครัวของท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับเสียงวนวิชัยจักรยาน ต่อมาก็เป็นเสียเอ็มนะครับเสียเอ็มร้านฟองฟ้าคาราโอเกะหน้าบ้านผมนั่นแหละ เสียเอ็มก็ลูกชายหมูอร่อยครับร้านหมูอร่อยก็บริจาคอิฐบล็อกมาหนึ่งร้อยห้าสิบก้อน แล้วก็ปูนห้าถุง ครับ ต่อมาก็เป็นแม่น้อยหรือเจน้อยครับร้านสหบัวทองนะครับบริจาค สี รองพื้นสามกระป๋องสีทองสามกระป๋องก็เป็นหกกระป๋องนะครับแล้วก็แปรงสีด้าม ก็สาธุสาธุนะครับแม่น้อยและทีมงานขอให้เจริญรุ่งเรืองค้าขาย ดีนะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอสมความมาตรปรารถนานะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเสียปัญญาร้านแสงอรุณการเกษตรนะครับบริจาคมาสองร้อยบาทนะครับ ซื้อวัสดุ ซื้อเหล็กซื้อทรายนะครับทำกระถางดอกไม้ตรงนี้ ช่วยทีมงาน ร้านคำเจริญทีมงานหน้าตาดีของเรานะครับ แล้วก็ต่อมาสนับสนุนอยู่เบื้องหลังก็คือ อ่าร้าน เอส ที Mobile นะครับร้าน เอส ที Mobile เสียเลื่อมครับน้องเลื่อม เอส ที Mobile ซ่อมโทรศัพท์มือถือขายจำหน่ายโทรศัพท์มือถือ ก็ให้อุปกรณ์ข้อต่อ ข้อต่อเหล็กนะครับข้อต่อเหล็กไม้ไผ่แต่ว่ามันใส่ไม่ได้เพราะว่าข้อต่อมันเล็กไม้ไผ่มันใหญ่ ก็สนับสนุนเรื่องกาแฟกาแฟตอนเที่ยงกับทีมงานนะครับ แล้วก็ ให้ เครื่องฉีดน้ำมา ทุกศีลนะครับทุกวันพระ จะเอาที่ร้านแกมา ทำความสะอาด <coughs> ก็ขออนุโมทนาสาธุให้เสียเลื่อมได้ แฟนเร็วๆนะครับโสดหนึ่งพันปีเหมือนกันแต่เพราะว่าคงจะไม่ได้หรอกเพราะว่ามาเข้าแก๊งผมแล้ว <laughs> โสดหนึ่งพันปี <laughs> คงจะไม่ได้หรอก <laughs> ต่อมาก็เป็น เสียเย่นะครับเสียเย่ร้านแซบระยำครับ แซบระยำลูกชายหัวแก้วหัวแหวนแม่ท่อนนะครับ สนับสนุนเบื้องหลังนั้นก็เปิดบัญชีบริจาคว่าจะทำนี่ครับทำป้ายแกรนิตให้พระอาจารย์ แต่ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ก็ยังไม่ถามกันเลยครับนี่ จะทำเป็นป้ายหินอ่อน ย้ายออกจากเพราะมันติดถนนสี่เลนครับ ครับก็ขอบคุณพระคุณน้องนุ่งที่สนับสนุนนะครับ ว่าคุยกันทางแต่เฟซไม่ได้ค่อยเจอหน้ากันเพราะว่า บอก <coughs> ก็เห็นพี่ <coughs> บอกว่าเออพรรษานี้ เห็นประตูโขงวัดป่าขันติวนารามเห็นหลายปีแล้วไม่มีใครบูรณะสักทีเราลองไปทำลองดูเนาะ น้องนุ่งเขาก็สนับสนุน ครับแล้วก็พี่น้องสายบุญทุกท่านก็ให้กำลังแรงใจมากำลังเอ่อนั้นมา ก็จะทำให้มันเสร็จครับจะไม่ให้ค้างคา เพราะ <coughs> ทีมงานของเราได้ทำแล้วก็คือสบายใจครับถึงแม้เราไม่มีทรัพย์สินมากมายแต่ได้อุทิศ ร่างกายและ แรงงานครับแรงงานแรงใจก็มีความสุขสาธุสาธุขอให้ทีมงาน ร้านคำเจริญ ทีมงานหน้าตาดีทุกๆคนนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญ วันนี้ช่างแอดเนี่ยสมัครคอมเมนต์ครับแอดออดิโอนะครับหากพี่น้องต้องการรถแห่นะครับ รถแห่แต่งงแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ก็ติดต่อที่แอดออริโอนะครับหรือจะมาที่ผมก็ได้นะครับ มาที่สามแยกร้านคำเจริญครับติดต่อได้ <coughs> รถแห่นะครับราคาเป็นกันเองตกลงกันได้ครับ นะครับ โน่นทีมงาน โสดหนึ่งพันปีอยู่ข้างบนนะท่านมหาวิถีนะครับ วันนี้เต็มที่เลยท่านมหาบอกว่าเปียกเป็นเปียก เออโน่นเพราะว่าให้กินเอ็มร้อยไปขวดหนึ่งแล้วลุยเต็มที่ โอ้ยังไม่กิน แต่ว่าเห็นกินโสมไปแล้ว ครับ
โอ้ทำผมอยากกันด้วย
อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบบุญขอบคุณสำหรับพี่น้องสายบุญนะครับที่สนับสนุน ทีมงานร้านค้าเจริญทีมงานหน้าตาดีของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า วันนี้จะล้างให้เสร็จ เพราะว่าสิบห้าหน้าสิบห้าค่ำหน้านี้ก็จะ ทำสี ครับ สำหรับแค่นี้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ
โอ้เฮ็ด